ครับสวัสดีครับ ก็คลิปนี้ ก็ จะมา บอกวิธีการเปลี่ยนซีลหมวกวาล์ว ให้ดูอีกทีนะครับ โดยที่เราไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับ เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วโดยที่ไม่มีเครื่องมือพิเศษ แล้วก็ ยกฝาสูบลงมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนง่ายครับ ก็คือ ตอนเปลี่ยนเนี่ย อันนี้คือตอนใส่ เวลาใส่ง่ายที่เอาถุงรองเนี่ยคือการมันดิ้นการในตัวกิ๊บ มันดิ้นหลุดมันจะใส่ง่ายครับ แล้วก็ต้องหาอะไรรองวาล์วนะครับรองใต้ฝารองวาล์วไม่ให้วาล์วมันยุบลงไปครับ หาฝาน้ำมันเครื่องอะไรรองไม่ให้วาล์วยุบ อันนี้ก็ การเอาออกแล้วคือตอก ไปมันก็จะหลุดเห็นไหมครับ พอหลุดแล้ว ก็ต้องดูดีๆนะครับ ดูกิ๊บบางทีมันกระเด็นนะครับ หาไม่เจอนี่งานเข้าเลยนะครับ ก็ หนึ่งสาเหตุนะครับที่คิดว่าที่น้ำมันเครื่องมันหายนะครับ นอกจากลูกหลวมแล้วนะครับ ก็